สวัสดีครับ ลำนี้ก็ประกอบพร้อมชุดไฟเดี๋ยวไป test บินกันอีกหนึ่งลำนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการตั้งค่า aileron สำหรับมือใหม่ๆนะครับ เปิดเบาๆ เดี๋ยวเรามาวัดดูว่า aileron กระยกกระดกกระดกที่เท่าไหร่ แล้วก็ up down กระดกที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป first flight ส่งอีกหนึ่งลำนะครับ
มาลองดู
ตัวนี้เป็นลายตัวใหม่แล้วนะครับ
เอาว่า
ตัวใหม่ทำโฉมใหม่ อุปกรณ์หมูจะเดินให้ตามนี้เลยนะครับ ขาดเหลืออะไรสอบถามได้นะครับ มาดูฟังก์ชันนะครับ ก่อนขึ้นบินก็แนะนำให้เช็ค ซี จี นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงเหล็กดามเนี่ย ตรงเหล็กดามนะครับ จับสองมือนะครับ จับที่ชี้ดำก็ได้ แล้วยกขึ้นให้อยู่ประมาณแค่นี้พอนะครับ ไม่ให้เงียนหน้าพอนะครับ อยู่ประมาณแค่นี้พอ มาดูรีโมทนะครับ เช็คทุกครั้งก่อนขึ้นบินนะครับ เลี้ยวขวาขวายก เลี้ยวซ้ายซ้ายยก เลี้ยวขวาขวายก เลี้ยวซ้ายซ้ายยก เลี้ยว up ขึ้น up คือขึ้น up คือขึ้น up คือขึ้น เลี้ยวขวา rudder ซ้าย rudder ขวา rudder ซ้าย rudder aileron ขวาขวายก ซ้ายซ้ายยก ขวาขวายก ซ้ายซ้ายยก up down ขึ้น up down ลง ส่วนสวิตช์ที่ผมตั้งให้ไป สวิตช์นี้จะเป็นสวิตช์ตัดคันเร่งนะครับ หรือพี่สามารถไปเปลี่ยนเป็นสวิตช์นี้ก็ได้ ไม่ทำงานนะครับ ทุกครั้งนะครับ เวลาเครื่องบินลงจอดหรือเครื่องบินพลาดตกหรือเครื่องบินเกิดปัญหาทุกครั้งจะต้องมีสติตัดคันเร่งให้ทันนะครับ เพราะว่าหนึ่ง save ความปลอดภัย สอง save อุปกรณ์ในลำนะครับ ตัด อันนี้สวิตช์นี้ผมจะตั้งเป็น step เลี้ยวช้าเลี้ยวไวนะครับ อันนี้ step เลี้ยวช้านะครับสำหรับฝึกบินจริงๆนะครับ ให้แตะปล่อยแตะปล่อย อ่าถ้าเกิดสับ step ก็จะเป็นการ control ไว สับ control ช้า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว มาวัดดูกันครับว่า aileron อ่ะผมตั้งยกที่เท่าไหร่ step สำหรับมือใหม่ฝึกบิน เอาขีดไว้ตรงเลขนะครับไว้ตรงศูนย์ ใช้ใช้ยก กระดกขึ้น ไม่ไม่ถึงหนึ่งเซนครับประมาณ หกมิล เส้นจากศูนย์นะครับ กระดก ประมาณหก หกมิลนะครับ อันนี้ก็จะเท่ากัน โอเคนะครับ ลำจะ take off ขึ้นไปแล้วครับ อ่าอันนี้ก็ไม่ trim เหมือนกันครับนิ่งครับลำนิ่งเลย ถ้าถ้าพี่มือใหม่เดี๋ยวผมก็จะจะเซตไว้ให้แบบว่า ไม่ต้องไม่ต้องมาเรียง up อะครับไม่ต้องมาเรียง up อะคือเราก็จะ trim เลย trim ให้รู้สึกว่าเครื่องบินมันมีอาการเหินนะครับ อ่าพอเราเร่งอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบ trim ไว้เลยครับ ในกรณีใช้คันเร่งไม่ไม่แรงครับ อ่า พอเราเร่งเร่งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้ผม อ่าเร่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องบินจะไม่ย้อยลงครับแล้วก็เลี้ยว แตะเลี้ยวปล่อย แตะเลี้ยวปล่อยแตะเลี้ยวปล่อย อันนี้เป็น step ที่ผมที่ผมตั้งบินนะครับถ้าเกิด ลูกค้าบินเองก็ต้อง สับเป็น step ช้านะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ทันครับเนี่ยแตะปล่อย อันนี้คือผม trim up ไว้นะครับ คือลักษณะ เนี่ยผม trim up ไว้ ผม trim up ไว้เพื่ออะไรผม trim up ไว้เพื่อที่จะปล่อยคันเร่งให้คันเร่งอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องบินไม่ย้อยลงนะครับ เราจะบินง่าย นะครับ ก็ลองใช้คันเร่ง ห้าสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะค้างไว้ครับ ใช้คันเร่ง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างไว้แล้วหลังจากนั้นเราลองมา trim ครับ trim trim up ไปเลยครับ trim up ไม่ให้เครื่องบินมันย้อยลงครับให้เครื่องบินมันได้ที่อ่ะ ก็คือเราไม่ต้องมามาคอยเรียง up อะครับเราไม่ต้องมาคอยเรียง up อ่ะก็คือคันเร่งอยู่ที่อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บนี่ก็คือเครื่องบินไม่ไม่ย้อยแล้วนะครับ เรามีหน้าที่แตะเลี้ยวอย่างเดียว เรามีหน้าที่แตะเลี้ยวอย่างเดียวเครื่องบินไม่ย้อยละเรามีหน้าที่แตะเลี้ยวอย่างเดียว นะครับมีหน้าที่แตะเลี้ยวอย่างเดียว เครื่องบินนะถ้าแตะเลี้ยวถ้าแตะมากเครื่องบินจะซุกลงนะครับให้แตะปล่อยก่อนครับดีดปล่อยดีดปล่อย อันนี้บิน test บินลองก็ขอบินสูงหน่อยนะครับ นะครับพอทีมได้ที่แล้วคันเร่งไม่ต้องใช้เยอะครับ คันเร่งไม่ต้องใช้เยอะเราแล้วเราก็ไม่ต้องมาคอยกด up ด้วยครับเราไม่ต้องมาคอยกด up ถ้าเรามาคอยกด up สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่มือใหม่อะ up ด้วยเลี้ยวด้วยอะจะจะจะยากตรงที่ ในจะ up ในจะเลี้ยวแล้วมือมือจะไม่นิ่งครับเวลากดเลี้ยวปุ๊บจะเป็น up มั่งจะเป็น down มั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ step เนี่ย เนี่ยครับผม set set ไว้ก็คือ กดโยกแล้วมันแล้วมันไม่ควงครับ เนี่ยครับ กดโยกแล้วมันไม่ควงกดโยกแล้วเลี้ยวอย่างเดียว แล้วก็เบาเครื่อง หลักการการบินที่ผมแนะนำก็คือบินวงจรก่อนนะครับ บินวงจรสมมติเราเลี้ยว ซ้ายแล้วก็เข้าโค้งซ้ายอย่างเดียวเลย ซ้ายก็ซ้ายเลยเข้าโค้งซ้ายกันขวาเข้าโค้งซ้ายกันขวาเข้าโค้งซ้ายกันขวาถ้าเราเลี้ยวมากวงกลมก็จะแคบถ้าเราเลี้ยวกว้างๆวงกลมก็จะกว้างแต่ผมจะแนะนำให้เลี้ยวกว้างเพราะการเลี้ยวกว้างจะจะค่อนข้างที่จะจะง่ายกว่าเลี้ยวแคบบางทีเราเราตกใจมันจะซุกครับ หลังจากนั้นเราเริ่มเริ่มผ่านหน้าได้แล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่โหมด low pass แต่เราก็ยังรักษาวงจรอยู่นะครับเราเข้าโหมด low pass แต่เราก็ยังรักษาวงจรอยู่ พอเราวงจรได้ low pass ก็จะได้มานะครับถ้า low pass ได้ต่อไปก็จะ landing ได้นะครับ การ landing ลงจอดก็แนะนำให้สวนลมทุกครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะลงจอดแล้วครับ เราวนกลับมา ตัวนี้ดับเครื่องเลยครับแล้ว up up ไม่ต้อง up มากครับ ถ้า up มากเครื่องบินเหินหน้าจะ stall ครับ ผ่านไปอีกหนึ่งลำนะครับ ครับผม